Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. We in the air tonight.
สวัสดีครับชาวราศีเมษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานดึงข่าวดีของคุณมาดูซิว่าชาวราศีเมษนะครับผมข่าวดีในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะโอเคระยะเวลาก็คือภายใน1 ถึง 2 เดือนนี้นะครับผม มา ชาวราศีเมษนะฮะมาดูซิว่าพลังงานจะเป็นยังไงคุณควรทำอย่างไรหรือมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะฮะดึงพลังงานจากอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ โอเค โอ เคอ่ะ ชาวราศีเมษนะฮะ โอเค ชาวราศีเมษนะฮะโอเค ชาวราศีเมษข่าวดีของคุณคือการ เกาะ <laughs> คือการยึดสิ่งที่คุณเองคิดสิ่งที่คุณเองฝันนะฮะสิ่งที่คุณเองมีอยู่ให้ได้มากที่สุดนะฮะ คือผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้ข่าวดีของคุณคือสถานการณ์ปัจจุบันที่ตัวคุณเองจะต้องเขาเรียกอะไรจะต้องฝ่าฟันหรือจะต้องต่อสู้ผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ จุดเดิมของคุณเนี่ยมันจะยิ่งเขาเรียกอะไรถ้าคุณเอง เปิดรับพลังงานหรือว่าคุณเองไขข้อ พิเศษอะไรบางอย่างปลดล็อกอะไรบางอย่าง ในปัจจุบันเนี่ยในสิ่งที่คุณเองทำอยู่เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้กับคุณอย่างมากเลยผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย มีเจ้านายอยากจะดันคุณนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานการณ์เป็นยังไงในอดีตนะฮะโอเคเข้าใจได้ในอดีตนี้ชาวราศีเมษนะฮะคุณเองไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะฮะคุณทุ่มเทคุณทำคุณเต็มที่กับมันนะฮะ ในสถานการณ์นี้นะฮะแล้วก็พร้อมกับว่าในอดีตเนี่ยมีศัตรูมีอะไรที่พ่ายแพ้คุณไปหนีถอยคุณไปล้างลาคุณไปนะฮะเป็นสถานการณ์นี้นะ คือเป็นช่วงเวลาที่ เหมือน ในอดีตเนี่ยตัวศัตรูคู่แข่งมันลดน้อยลงแล้วผมคิดว่าเนื่องจากตัวคุณเองเนี่ย เสนอไอเดียใหม่ๆมีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะข่าวดีนี้จะเกิดเมื่อคุณเองเสนอไอเดียใหม่ๆหรือว่ามีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นคนลงมือทำซึ่งผมเชื่อว่าโดยปกติแล้วชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ลงมือก่อนด้วยซ้ำนะฮะคือเป็นนักสู้เป็นนักรบเลยคือถ้าเป็นทหารนี่ก็คือเป็นทหารบกอ่ะคือลุยตึ๊ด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 ไปนะผมรู้สึกว่า ไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ข่าวดีของคุณคือการ เขาเรียกอะไรบุกทะลวงทำลายข้าศึก <laughs> บุกทะลวงทำลายข้าศึกที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยเริ่มอ่อนล้าเริ่มหมดแรงนะฮะแล้วตัวคุณเองเนี่ยกำลังจะตีเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นมาแล้วก็แซงขึ้นมาไม่ว่าจะในเรื่องผลงานไม่ว่าจะในเรื่องของผมรู้สึกว่า เรื่องของเป็นเรื่องงานนะฮะเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องเงินนะฮะแต่ว่าบางส่วนก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ในสถานการณ์นี้เป็นลักษณะที่ข่าวดีของคุณเนี่ยเกิดจากเพื่อนที่ไม่ดีหรือเพื่อนในคราบศัตรูหรือศัตรูในคราบเพื่อน เพื่อนในคราบศัตรู ศัตรูในคราบเพื่อนดิ ศัตรูในคราบเพื่อนเนี่ยเข้ามาทำลายคุณในครั้งก่อนๆแต่ว่ามันเขาเรียกอะไรมันเริ่มหมดอิทธิพลกับตัวคุณไปแล้วมันเริ่มแพ้ภัยตัวคุณไปแล้วนะฮะในสถานการณ์นี้นะ เพราะฉะนั้น คนเหล่านั้นเนี่ยก็ คนเหล่านั้นเขาเป็นใครนะเดี๋ยวขอดูก่อน คนเหล่านั้นเป็นใครนะครับผมมาดูบางคนนึกไม่ถึงนะบางคนเฮ้ยใช่เหรอสุดยอดคือนึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเขานะฮะ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นเขาคนนั้น โอเค เดี๋ยวสิ เป็นคนที่คุณเองไว้ใจมากๆเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณมากๆเป็นคนที่คุณ เรียกว่าแบบ โอ้โห เชื่อโดยที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรเชื่อโดยที่ไม่ได้ลืมหูลืมตา <laughs> ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดอยู่ใกล้คุณมากๆอ่ะไม่รู้ว่าคนที่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันอ่ะเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณมาก เป็นคนที่อยู่ใน workplace น่ะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนเป็นคนที่ เห็นหน้ากันอ่ะคือชีวิตคุณน่ะเห็นเขาอ่ะมากที่สุดอ่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เริ่มที่จะคือคุณเองเริ่มที่จะระแคะระคายหรือว่ารู้อะไรบางอย่างแล้วอ่ะเป็นคนที่คุณเองไว้เนื้อเชื่อใจมากๆอ่ะนะครับ ขอดูสภาพเป็นยังไง โอ้เป็นคน high profile นะเป็นคนที่แบบ เป็นคนมีอาวุโสอ่ะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำแบบนี้กับคุณอ่ะเป็นคนที่แบบ มีฐานะ มีอะไรทุกอย่างที่ มันไม่ได้ เขาเรียกอะไรมันไม่ควรที่จะมาแข่งกับคุณไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีศักยภาพ พอที่จะเอาไปเอาชนะเขาหรือไปเปลี่ยนไปสลับสับเปลี่ยนเขาเลยพยายามตัดแข้งตัดขาทั้งหมดนะฮะ โอเค เป็นคนที่คุณไว้ใจมากๆโอ้โหอย่างนี้แบบมันเขาเรียกอะไรนะแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลยอ่ะเป็นคนที่แบบคุณเองไว้ใจมากๆนะฮะ แต่ว่า เขากำลังแพ้ภัยไปแล้วเพราะฉะนั้นเยี่ยมเยี่ยมนะฮะพลังงานในปัจจุบันนะฮะโอเค พลังงานในปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มเก็บเกี่ยวเริ่ม รวบรวม ทักษะของคุณ เริ่มเก็บเกี่ยวเรื่องของ ประสบการณ์ของคุณเรื่องของการเงินเรื่องสะสมนะสะสมผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งเริ่มสะสมทักษะเริ่มมีความรู้มากขึ้นมีความเข้าใจ ในงานของคุณมากขึ้นมีความเข้าใจในสิ่งนั้นมีความเข้าใจในสถานการณ์มากขึ้นและทำให้ตัวคุณเองเนี่ยทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วผมคิดว่า ตอนนี้ โอกาสมันเริ่มเข้ามาแล้วคือ เขาเรียกอะไรดี รัศมีจับเป็นลักษณะที่รัศมีของตัวคุณเนี่ยเริ่มที่จะ เปล่งประกายแล้วเป็นลักษณะที่เมื่อก่อนถ้าเกิดเป็นเรื่องงานนะตัวคุณเองก็ทำผิดหรืออะไรแบบนี้หรือว่ามีคนวางยาหรือมีคนที่แบบสั่งงานแบบนี้แล้วคุณเองก็ทำตามที่สั่งแหละแต่ว่าปรากฏว่าพอนำเสนอแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการนะแต่ก็ไม่มีใครยอมรับว่าถูกสั่งคุณเองก็ไม่ได้พูดเหมือนกันว่า หรือคุณอาจจะพูดแล้วแต่ว่าเสียงไม่ดังพอนะเพราะคุณเองกำลังสู้อยู่กับ คุณเองกำลังสู้อยู่กับคนคนนี้ซึ่งเขาเป็นคนที่แบบมีอิทธิพลใครก็เคารพนับถือแล้วก็คุณแม้กระทั่งคุณเองอ่ะคุณเองก็ยังไม่รู้ไม่นึกเลยว่าจะเป็นเขาอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้น นะฮะ โอเค อ่ะมาดูซิว่าแล้วเป็นยังไงในปัจจุบันนะครับผม เขาบอกว่า keep your mind open ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตัวคุณเองปิดใจมาตั้งแต่แรกอ่ะคุณเองปิดใจมาตั้งแต่แรกก็คือมันเหมือนกับคุณเองอ่ะไม่เชื่อหรอกว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนแบบนี้คุณเองอ่ะไม่เชื่อว่าคนคนนี้จะหักหลังเขาอยู่คือคุณเองอ่ะเจอหน้าเขาทุกวัน ผมรู้สึกว่ามันใกล้มากๆอาจจะเป็นรุ่นพี่นะฮะอาจจะเป็นคนที่คุณ ให้ความไว้วางใจมากๆอ่ะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นเจ้านายเนี่ยนี่คือลูกน้องคุณหักหลังคุณคุณเองไม่รู้ใช่ไหม หรือตัวคุณเองรู้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเอง เขาอะเป็นเจ้านายอะมีความเป็นไปได้ที่ เขาอาจจะไม่ได้ให้เครดิตคุณในงานอะไรแบบนี้ เป็นลักษณะนั้นนะเป็นคนที่แบบ แย่งผลงานลูกน้อง เออเป็นลักษณะ get ready for unexpected financial setback โอเค เป็นลักษณะที่ เขา เอาเรื่องบางเรื่องมาปิดกั้น เออเขาเอาเรื่องบางเรื่องมาปิดกั้น เขาเอาสถานการณ์บางอย่างมาเพื่อทำให้คุณเองอ่ะไม่กล้าต่อกรกับเขาอ่ะเออ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเอง ถูกเขากำหนดไว้ มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ ถูกบังคับอ่ะ เออ เดี๋ยวขอดูอีกอันสิ ข่าวดีของคุณคือคุณเองกำลังชนะคนคนนี้แหละ เนี่ยคือข่าวดีของคุณเลย เพราะว่าทุกอย่างของคุณอ่ะมันดี แต่ว่ามันไม่ส่งผล ก็คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณทำไปอ่ะมันส่งไปไม่ถึง แล้ว มันเหมือนกับถูกปิดกั้น ถูกกำแพง ถูกสอย ถูกเก็บ ถูกละเลย ถูกปัดทิ้ง ตอนนี้สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ สิ่งที่จะเป็น ตัว กำแพงมันกำลังจะทลายลงแล้วนะเขาบอกว่าอะไร give up your perfectionism cause delay in your work นะเพราะฉะนั้นนะผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอ่ะพยายามที่จะแก้ไขอะไรบางอย่าง หรือพยายาม สิ่งที่ตัวคุณเองอ่ะไม่ได้เป็นต้นเหตุอ่ะ คุณเองอ่ะคิดมาตลอดว่าเฮ้ยปัญหามันเกิดที่ตัวคุณแต่ชาวราศีเมษครับไม่ใช่นะฮะไม่ใช่และข่าวดีคนคือข่าวดีเนี้ย คือความดีของคุณ ประสบการณ์ทักษะหรือสิ่งต่างๆเนี่ยมัน ระเบิดอ่ะคือมันเป็นลักษณะที่คุณเองทำไปและดีมากที่สุดจนกระทั่งคนอื่นอ่ะเขาเริ่มที่จะรับรู้แล้วว่าเฮ้ยคุณเองอ่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณเองดีแต่ว่าคุณเองอ่ะไม่ได้ถูกโปรโมทไม่ได้ถูกดันไม่ได้ถูกหรือถูกสอยถูกปัดแข้งปัดขาถูกนู่นนี่นั่นนั่นแหละครับคือผมรู้สึกว่า เขาเริ่มที่จะรู้แล้วนะเนี่ย แล้วสิ่งที่ตัวคุณเองอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะเขาเรียกอะไรมันควรที่จะ ได้รับผลข่าวดีนี้ควรจะเกิดขึ้นในอดีตนานๆแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นสักทีเพราะว่าศัตรูเริ่มที่จะอริทั้งหลายนะเริ่มที่จะแพ้ภัยตัวคุณนะฮะนั่นคือข่าวดีนะผมอ่ะสนใจมากๆเลยว่าอะไรที่ทำให้อริเนี่ยเขาแพ้ภัยตัวเองนะขอดูหน่อยว่าทำไมนะทำไม อริทำไมเขาถึงแพ้ภัยตัวเองโอ้ ชาวราศีเมษฮะ นี่มันไม่ใช่แค่หนึ่งแต่เป็นทีมงานแสดงว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขา เหมือนเขา ทะเลาะกันเองเขาขัดแข้งขัดขาเขาขัดผลประโยชน์กันเองอ่ะเป็นลักษณะที่ มันเหมือนกับขัดแข้งขัดขาหรือว่า เริ่มมีคนบางคนเนี่ย ที่ในเป็นผมรู้สึกว่าคุณโดนเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียวแต่ว่าเป็นทีมงานนะ แล้วเริ่มทะเลาะกันเองตรงนั้น ทำให้ มีบางคนเดินออกจากแก๊งนั้นออกจากกลุ่มนั้นแล้วตัวคุณเองอ่ะเริ่มที่จะ ได้รับผล เขาไม่เอาด้วยกับ สิ่งที่คนคนนั้นเขาอยากจะได้แล้วนะครับผม แล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะแต่ว่า มันมี สิ่งหนึ่งที่มันเกิดจากการตั้งมั่นตั้งจิตของคุณด้วยนะฮะ ตั้งมั่นตั้งจิตเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสำหรับสิ่งที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยก็ช่วยเหลือคุณด้วยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้ว คนเหล่านั้นเนี่ยแพ้ภัยตัวเองแตกคอกันเองและตัวคุณเองก็ ดึงดูดพลังงานที่ดีดึงดูดสิ่งดีๆสิ่งดึงดูดที่ สิ่งที่เป็นคุณเคารพครูบาอาจารย์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยช่วยเหลือคุณนะฮะ <laughs> โอเค ดูสิว่าอย่างไร แล้วก็ผมรู้สึกว่านี่คือการแตกคอคือการแตกคอกันในกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเริ่มตัดความสัมพันธ์แล้วนะฮะ ต่างคนต่างยื้อแย่งผมรู้สึกว่าโจรน่ะเวลามันคบกันน่ะมันคบกันได้ไม่นานหรอกครับนะฮะ <laughs> กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่อย่างน้อยก็ขัดแข้งขัดขาหรือว่าผิดใจกันเพราะผลประโยชน์อะไรแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นลักษณะที่เข้าทำนองสำหรับชาวราศีเมษข่าวดีของคุณก็คือศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองตัวคุณเองเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะตัวคุณเองเนี่ยทำได้โอเคอยู่แล้วนะแต่ว่าสถานการณ์เนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยมันกำลังเริ่มกลับเข้ามาหาคุณนะฮะ พลังงานในอนาคตนะฮะคุณได้ Queen of Queen เนี่ย Queen of Pentacles Seven of Swords เป็นลักษณะที่ เขาเรียกว่าคนที่เป็นศัตรูเนี่ยแพ้ภัยตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย คือแค่เป็นตัวของตัวเองคุณก็ชนะเขาแล้วอะมันง่ายขนาดนั้นสำหรับชาวราศีเมษนะฮะ นั่นคือข่าวดีของคุณเลยคือศัตรูแพ้ภัยไปนะผมจริงว่านี่มันคือสิทธิพิเศษเลยเพราะว่าราศีอื่นๆไม่ได้ในสถานการณ์นี้นะครับผมและนั่นคือข่าวดีของชาวราศีเมษที่ผมเอามาฝากนะฮะ ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการตามรับชมโชคดี เทวารักษ์
Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright, so nice. I know you wanna do more, say less. You can stay the night.